คุณผู้ชมนะครับ วันนี้ เขตเทศบาล จังหวัดสุรินทร์นะครับ เขตเทศบาลตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์ตอนนี้ ภาพบรรยากาศสดๆนะฮะ ฝนก็โปรยลงมาครับน้ำไม่ท่วม กับบรรยากาศเช้านี้ เวลาขณะนี้นะ ที่สุรินทร์เราเด้อพี่น้องเด้อ ดูภาพบรรยากาศ
ฮัลโหล เลิกงานยังลูก อ๋อเลิกแล้วเลิกงานแล้ว แล้วอยู่ไหนตอนนี้ลูกอยู่ไหน อ๋ออยู่ตลาดสุรินทร์ อ๋อ วันนี้ไม่ได้ทานเหล้าบ่ลูก อ๋อหนูหยุดเหล้า ดีดีลูก โอ้ หยุดเหล้าได้แล้วก็ดีแล้วลูกหยุดได้นานยังลูกหยุดได้นานยัง ฮะ หยุดได้20 นาที อ๋อ เหล้าหมด กำลังไปซื้ออีก เจริญมากเลยลูก ตอนเย็นซื้อปลาทูให้พ่อเข่งหนึ่งลูกปลาทู มาทำกับข้าวกิน ฮะ ปลาทูแพง เข่งละ60 บาทแพง เหล้าเบียร์ขวดละ200-300ไม่แพงเลยนะลูก ไม่เป็นไรหรอกถ้าแพงก็ไม่ต้องซื้อลูก ทานเหล้าเสร็จก็ พวกขวดเปล่าพวก ขวดเบียร์ขวดโซดาขวดเหล้าอย่าทิ้งนะลูก เก็บมาบ้านด้วย พ่อไม่ได้เอาไปขายหรอก เอามาเอามาเอามา เดี๋ยวพ่อจะเข้าครัวทำกับข้าวรอลูก ขากลับลูกจะได้ทานลูก อ๋อไม่มีอะไรทำกับข้าวหรอกลูก พ่อมีเมนูแล้ว ถ้าปลาทูมันแพงนักก็เดี๋ยวพ่อจัดเมนูให้ลูกเดี๋ยวพ่อจัดให้ ตอนเย็นมาก็เห็นเองแหละกับข้าวรับรองอร่อยลูกรับรองอร่อย ทำสัก3 อย่างนี้ก็ได้ลูกเดี๋ยวพ่อทำรอ จ้าจ้าจ้า เออมี นี่จะทำอยู่นี่ ขวดเบียร์ผัดพริกแกงอย่างนี้ลูก เออ พะแนงขวดเหล้าอย่างนี้ลูก ผัดกระเพราขวดโซดาอย่างนี้ลูก อร่อยลูกรับรองอร่อยถูกใจแน่ ปลาทูมันแพงดีนักก็ต้องจัดอย่างนี้เลยลูก เข่งละ60 บาทแพง เหล้าเบียร์ขวดละ300 400ไม่แพง อย่าลืมขวดเปล่านะลูกขวดเบียร์ขวดเหล้าขวดโซดา เผื่อพ่อทำไว้กินไว้ให้กินวันข้างหน้าอีกลูก เออ จ้า มันแพงจริงๆเนาะปลาทู60 บาทนะลูกเนาะ เออ จ้า แค่นี้เลยลูก อร่อยแน่ลูกอร่อยแน่ ขวดเบียร์ผัดพริกแกง พะแนงขวดเหล้า ผัดกระเพราขวดโซดาลูก สุดยอดเมนูพ่อเลยลูก จ้าจ้าจ้า จ้ารีบกลับนะ ครับผมครับครับ